ภาพที่ทุกคนได้เห็นตอนนี้ก็คือฝั่งลาวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำโขงแล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่อ เอ่อคาสิโนคิงโรมันนะครับ แต่ว่าผมไม่มีความรู้มากเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้จะเชิญไกด์อ่าเป็นชิปปิ้งของที่นี่นะครับ เป็นคนที่อยู่พื้นถิ่นที่นี่พี่เขาให้ความรู้แล้วนะครับ อ่า ครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ อันนี้พี่ชื่ออะไรครับ พี่ไนท์เนาะ
ครับ
อ่า แล้วฝั่งนู้นพี่อธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมว่าเออมันเป็นยังไงเอ่อชื่ออะไรมีมีอะไรฝั่งนู้นน่าเที่ยวไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
Wow.
ครับก็จะเป็นคาสิโนนะครับฝั่งนู้นครับแล้วก็จะเป็นโรงแรมที่พักครับไปก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็อาหารให้เที่ยวครับผม
ครับ อ๋อ มีแหล่งท่องเที่ยว มีอาหารให้เที่ยว
ครับส่วนด้านล่างของคาสิโนตรงนู้นนะครับจะเป็นอ่าบ่อนคาสิโนให้เราเข้าไปเล่นกันนะครับจะมีของโซนของต่างประเทศแล้วก็โซนของคนไทยก็มีบริการเหมือนกันครับ
บ่อนคาสิโน อ่า อ๋อ มีบริการเราสอบถามพี่ออกไปนิดนึงนะ พี่เขาบอกว่าเอ่อถ้าใครจะข้ามไปนู่นก็ต้องซื้อทัวร์ดีกว่าใช่ไหมครับ
ซื้อทัวร์ดีกว่าถ้าว่าจะเป็นการที่พักแล้วก็โรงแรมก็จะเป็นราคาของทัวร์แล้วก็จะถูกกว่าถ้าไปเองครับรวมถึงการท่องเอ่อเดินทางด้วยก็จะมีรถของทัวร์ติดต่อให้ซึ่งไม่ต้องลำบากเดินทางไกลเพราะว่าพื้นที่ก็จากมองจากตรงนี้ไปนะครับก็จะเป็นหลายตารางเมตรนะครับถ้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็
อืม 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 ครับ อืมคือ
ถ้าเราไปกับทัวร์ก็จะมีไกด์แนะนำด้วยครับ
อืม คือมันกว้างนะถ้าไปกับทัวร์จะถูกกว่านะครับ
ใช่ครับกว้างมาก
พี่เขาแนะนำอืมถ้าใครจะไปนะฝั่งนู้น
ครับ
อันนี้ก็คือแขวงบ่อแก้วใช่ไหมพี่
แขวงบ่อแก้วครับ
ครับ แขวงบ่อแก้วนะ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่อคาสิโนคิงโรมัน เห็นใหญ่ๆเลยตังงาดตาเลยนะครับ เขาก็มาให้ความรู้นะ เขาบอกว่าข้ามไปก็คือจะไปขึ้นเรืออยู่ฝั่งนู้นตรงสามเหลี่ยมทองคำ
ครับ
แล้วก็จะมีตม แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นเอ่อท่าเรือมังกร
ท่าเรือมังกรใช่ครับท่าเรือมังกรนี่จะมีสปีดโบ๊ทด้วยครับ
อ่า อ่า ก็จะมีสปีดโบ๊ท
ราคาร้อยห้าสิบบาทครับต่อคน
อ่าเดี๋ยวเราจะ pan กล้องให้ดูที่หลัง
ใช่ครับผม
คือร้อยห้าสิบบาท
ต่อคนครับผม
ต่อคนนะอ๋อ แล้วก็แต่ต้องไปติดต่อตมก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวข้ามแดนไม่ได้ เดี๋ยวเป็นเรื่อง
ใช่ครับแล้วก็ถ้าหากว่าจะไปนอนค้างคืนถ้าหากว่าไม่ได้ไปกับทัวร์นะครับก็ต้องแจ้งที่ตมก่อนครับทางฝั่งไทยเราแต่ถ้าหากว่ากลับไทยไม่ทันก็ต้องแจ้งที่ตมฝั่ง
<laughs> ครับ อ่า อ่า ฝั่งนู้นอ่าฝั่งนู้นอ่าก็คือข้ามไปกลับได้
ฝั่งลาวครับผมที่ท่าเรือมังกรใช่ครับ
ได้ทุกวันแหละแต่เขาก็จะมีเรือบริการ
ครับ
แต่เราต้องสอบถามเที่ยวเรือก่อน แล้วก็เอ่อสอบถามไกด์ สอบถามอะไรก่อน ก่อนที่จะเดินทาง
ถูกต้องครับผมเพื่อความปลอดภัย
อ่าแต่ใครไปครั้งแรกก็เหมือนเดิมพี่เขาแนะนำว่าให้
ไปกับทัวร์ก่อนเพราะว่าอย่างน้อยถ้าไปไปนอนด้วยก็มีความปลอดภัยสูงครับถ้าไปกับทัวร์
ไปกับทัวร์จะ work กว่าเยอะ อืมหรือก็ใครขี้เกียจข้ามไปก็ดูด้วยตาเปล่า
ครับ
แล้วก็เที่ยวเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำได้
ใช่ครับอยู่โซนสามเหลี่ยมก็สวยได้ครับบรรยากาศดีครับท้องฟ้าปลอดโปร่ง
<laughs> โอเค ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บวิวฝั่งคิงโรมันนี้ แข็งแขวงบ่อแก้วให้ดู แล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศสามเหลี่ยมทองคำวันนี้ให้ดูนะครับ โอเคครับมาครับครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือนะครับ เรามาสอบถามพี่เขาด้านล่างนะครับ พี่เขาบอกว่าให้เราขึ้นไปเก็บภาพเก็บถ่ายบรรยากาศได้นะ นี่เราก็อยู่บนเรือเลยนะ นี่ไป พี่เขาบอกว่าขึ้นได้เราก็ขึ้นได้นะ <laughs> แล้วข้างล่างนี้ก็คือแม่น้ำโขงเนาะ เรือที่เราอยู่นี่จะเป็นเรือของประเทศจีนนะครับ เขาจะส่งสินค้าไปที่จีนนะครับ แต่เราลงมาขอพี่เขาเนาะว่า ขอขึ้นไปถ่ายรูปนิดนึงพี่เขาบอกว่าขึ้นได้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะมีเบียร์ลาวแล้วก็ ของสินค้าประเทศไทยนะครับ เป็นพวกน้ำมันของใช้อะไรเงี้ยครับ ส่งไปประเทศจีน ฝั่งนู้นก็จะเป็น คาสิโนคิงโรมันเนาะ อย่างที่เราบอกตอนแรกนะครับ นี่เราขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดู นี่บนท้องเรือนะครับ สุดยอดเลย สวยไหม เนี่ยครับธงก็เป็นธงเรือจีนนะครับนี่ ธงจีนเนาะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าธงประเทศจีนหรือธงประเทศเวียดนามหรือ ประเทศอะไรกันแน่ครับ ไม่แน่อาจจะเป็นธงเวียดนามนะครับ เพราะว่าของแต่ว่าของที่เนี่ยส่งไปจีนกับเวียดนาม อืม เป็นเรือของประเทศเขานะครับ ถ้าธงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ พูดชื่อธงผิดเนาะ
อืม
อืม แต่ก็วิวตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ เป็นแม่น้ำโขงใหญ่ฝั่งนู้นก็จะเป็นคาสิโนคิงโรมัน นะครับ แล้วมองเห็นไกลๆตรงนู้นก็จะเห็นองค์พระนะ องค์พระอยู่ตรงนู้นนะครับ เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ ประเทศไทยนะ ถ้าใครเคยมาหรือไม่เคยมานะครับ
เป็นธงจีน
อ่ะ เป็นธงจีนเนาะ สรุปธงนี้เป็นธงจีนนะครับ อ่ะ มีบันไดตรงนี้นิดนึงพี่เขาบอกว่าขึ้นได้ adventure หน่อยไหม อ่ะ จัดนะครับ ตอนแรกเราไม่คิดว่าเราจะถ่ายนะ แต่พอดีเรามา มาทำงานนะครับเนาะ แล้วเราไม่เคยมาที่นี่ ก็เลย <laughs> เลือกที่จะมาเก็บบรรยาภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ ภาพบรรยากาศหัวเรือนะครับ นู่นจะเป็นเรือของประเทศจีน อ่า คิงโรมันนี่คือใหญ่มากเนาะ
ใหญ่มาก
ใช่ ดูนะครับ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศ ดูฝั่งนู้นเขาก็จะสร้างนะครับ เดี๋ยวซูมไปให้ดูนะ เนี่ยขนาดตาเปล่า ใหญ่มาก เราเพิ่งเคยมากันครั้งแรกนะครับ ถ้าใครเคยมาแล้วก็ มีคอมเมนต์ที่เที่ยวแนะนำอะไรก็พิมพ์บอกกันได้นะครับ ครั้งหน้าเรามีโอกาสมาเราก็จะมา ถ่ายทอดให้ใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวหลังจากที่เราเก็บบรรยากาศตรงนี้เสร็จเราจะไปที่สามเหลี่ยมทองคำตรงตรงนู้นนะครับ แต่วันนี้เราคงไม่ได้ข้ามไปประเทศลาวนะครับ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าถ้าจะไปก็ต้องติดต่อทัวร์จะดีกว่า ซึ่งค่าทัวร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ พันสองพัน ลองมาสอบถามกันดูอีกทีได้นะครับ เพราะเราวันนี้เราไม่มีเวลาเนาะ เรามาทำธุระแล้วก็ได้ได้มาเก็บภาพบรรยากาศให้นะครับ เดี๋ยวขอเอาซูมออกก่อนนิดนึงอ่าโอเค แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สามเหลี่ยมทองคำแล้วก็ไปหาอาหารร้านเด็ดแถวนี้ให้ดูกันนิดนึงนะครับ ก่อนจะไปทำงาน โอเค ครับผมได้คอนเทนต์เฉยฮู้ฮู้ ก็ตอนลงนะครับผมนี่ เราขอแอบพี่เขามาดูนิดนึงนะครับนี่ที่นอนนะสำหรับ คนนี่เป็นภาษาจีนนะครับเรือที่เราขึ้นมาถ่าย ก็จะเป็นห้องพักสำหรับพนักงานที่มาพักที่นี่นะครับพี่เขาบอกขึ้นมาถ่ายได้นะเราขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ก็จะเป็นเรือส่งสินค้าไปประเทศจีนนะครับ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นคิงโรมันที่เราบอกนะ นี่ยิงแย่แล้วครับผมเหลืออีกสามนาที สามเหลี่ยมทองคำเจอกัน นี่ไงเจอป้ายแล้ว โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงหน้าองค์พระเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะมีท้องช้างให้ลอดนะครับ นี่ตรงนี้แล้วด้านล่างก็จะมีจุดชมวิว ป้ายจะเขียนว่ามูลนิธิสี่แผ่นดินนะครับผม ก็คือ สี่แผ่นดินนี่ก็น่าจะเป็น ความหมายก็คือฝั่งนี้เป็นประเทศไทยเนาะพี่เขาบอกแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวนะครับเนี่ยที่เรามองเห็นแล้วฝั่งข้างๆเลยตรงนี้ไปนิดนึงก็จะเป็นประเทศพม่าเนาะอืมแต่ก็เลยได้ชื่อว่าสามเหลี่ยมทองคำนะครับที่นี่แต่ว่าไม่รู้ว่าสี่แผ่นดินนี่คืออะไรเพราะว่าเรานับได้คือสามอ่าสามประเทศ ก็คือสามเหลี่ยมทองคำนี่คือสามประเทศมีลาวไทยพม่านะที่อยู่ติดกันนะครับใครจะมาเที่ยวที่นี่นะครับนี่ เรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำใช่สวยมากนะครับอยู่ติดริมแม่น้ำโขง อืม โอเคนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีท่าเรือนำเที่ยวนะครับนี่อ่า ก็สามารถมาติดต่อได้โอเคเดี๋ยวเราไปพิพิธภัณฑ์กันเลย ลุย อืม นี่เราก็มาถึงที่ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วเนาะค่าเข้าคนละเท่าไหร่นะครับพี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับอ่าก็มาติดต่อ พี่เขาด้านหน้าได้เลยนะครับ ก็
สแกนจ่ายได้
ถ้าเด็กต่ำกว่าสิบสองปีก็จะเข้าฟรีนะใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับเด็กต่ำกว่าสิบสองปีเข้าชมฟรี
ครับผมโอเค
ชมก็จะมีให้เลือกหลายแบบทำออกมาเป็นโปสการ์ดนะครับ
ครับ ครับ อืมเป็นโปสการ์ดเป็น
ใช่ครับก็สาสามารถเลือกได้เลยท่านละหนึ่งใบครับ
สถาน อืม
ครับผมหนึ่งร้อยบาทขอบคุณครับ
ก็จะเป็นประมาณนี้ ครับ ก็คือถ้าใครจ่ายค่าตั๋วปุ๊บก็สามารถเลือกโปสการ์ด
ก็จะเป็น ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพชาวเขากิจกรรมชาวเขาที่เกี่ยวข้องกับการปลูกฝิ่นนะครับ
ได้ ได้เลย
อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นภาพชาวเขากรีดฝิ่น
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือต่างๆนะครับ
ครับอืม
แล้วจุดที่เอ่อทั้งสองท่านอยู่เนี่ยก็คือศูนย์กลางของสามเหลี่ยมทองคำ
อ่าก็จะคือตรงนี้
คือจุดที่เอ่อสามประเทศมาชนกันนะครับ ตรงเนี้ยก็คือประเทศเอ่ออันนี้คือพม่านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ลาวส่วนฝั่งไทยเนี่ยเราก็อยู่กันแถวๆประมาณตรงนี้นะครับ
ฝั่งลาว อืม
ก็จะเชื่อมกัน
ครับ
แล้วก็เอ่ออาจจะเข้าใจว่าการที่สามประเทศมาชนกันเนี่ยคือสามเหลี่ยมทองคำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
ครับ ครับ
สามเหลี่ยมทองคำจริงๆแล้วอ่ะก็แปลว่าเอ่อพื้นที่ที่มีการค้าฝิ่นมากในสมัยโบราณ จริงๆแล้วมันครอบคลุมพื้นที่ที่กว้างกว่านี้เยอะเลย
อ๋อครับ
แต่ว่าตอนนี้จุดที่เราอยู่เนี่ยคือศูนย์กลางที่สามประเทศมาจรดกันเฉยๆ
อืม อืม
ครับผม
โอ
อันนี้ก็เป็นภาพทุ่งฝิ่น
ครับ
สมัยก่อนพื้นที่ตรงเนี้ยก็จะมีฝิ่นการปลูกฝิ่นมาก
อื
แล้วฝิ่นเนี่ยจะแพงเท่ากับทองเลยก็เลยเรียกว่าเอ่อทองคำ
ม อื
ก็เลยเรียกว่าทองดำเพราะว่าฝิ่นมีสีดำครับ
ม อืม อืม
ก็เลยพื้นชื่อสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยก็มาจากเอ่อฝิ่นนี่เอง
อืม อ๋อก็คือมาจากฝิ่นไม่ใช่มาจากอ่าประเทศที่มาบรรจบกันแต่ว่าประจวบเหมาะกับอ่าประเทศมาบรรจบกันด้วยอ่าแล้วก็แต่จริงๆแล้วครับแต่จริงๆแล้วมาจากฝิ่น
ครับผม ไม่ ไม่ใช่ ใช่ครับ คือศูนย์กลาง ใช่ครับ
ครับอ่านี่ก็ได้ความรู้
เดี๋ยวถ้าลองมองในแผนที่ด้านในนะครับมันจะเห็นเป็นภาพวิวมุมสูงที่เป็นรูปสามเหลี่ยมสีทองทองนั่นน่ะก็คือถ้ามองจากมุมสูงน่ะจะเห็นว่าเอ่อเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีการปลูกฝิ่นมาก
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
สามเหลี่ยมทองคำได้มาจากสามเหลี่ยมนั้นนะครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากพี่ได้ความ
ครับผม
ความรู้
รู้มากเลย
เลือกเลือก
เลยค่ะ
เออ
บัตรเรียน
เลือกโปสการ์ด
เลือกเลือกก่อนเอาไหน
อืมผมเอารูปสามเหลี่ยมทองคำแล้วกัน
โอเคครับ
เรามานี่เราก็ต้องเลือกนี่สินะแต่เป็นความรู้ใหม่นะเพราะอ่าก็คือที่นี่ได้ชื่อมาจากการปลูกฝิ่น
ใช่
อืม
อ่าแล้วก็เป็นฝิ่นสีดำก็เลยได้เป็นอ่าฝิ่นดำฝิ่นดำจนเรียกเพี้ยนมาเป็นสามเหลี่ยมก็
ครับ ใช่ สามเหลี่ยมทองคำฝิ่น
ทองคำอะไรประมาณนี้
ฝิ่นแพงเท่ากับทอง
อืม
อ่าฝิ่นแพงเท่ากับ
<laughs>
ใช่
ทอง
ฝิ่นแพงเท่ากับทองเลย
เขาเอาฝิ่น
อ่า
เรียกฝิ่นว่าทองดำ
โอเคครับขอบ
ทอง
ก็เลยเป็นที่มาของสามเหลี่ยมทองคำครับครับเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่โอ้ได้โปสการ์ดด้วยนะ อ่าอันนี้เองได้อะไรมา
เขาเอาฝิ่นมา
อ่าวันนี้ผมได้สามเหลี่ยมทองคำมานะครับก็ได้รู้ที่ไปที่มาของที่นี่นะครับ
ต้นฝิ่น
อ่านี่ต้นฝิ่นแต่จริงๆเราก็ไม่รู้ว่าว่าทุกวันนี้เขายังมีอยู่หรือเปล่าเนาะเมื่อกี้เราก็ลืมถามพี่เขานะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ความรู้แบบแน่นๆนะ
อืมใช่ อ่า เนี่ย
อืม
สามเหลี่ยมอย่างที่เขาบอก
อ่า อ่านี่นะสามเหลี่ยม
นี่ประเทศไทย
สามเหลี่ยมทองคำ
อันนี้ประเทศไทย
อ่า
พม่า
อ่า
แล้วก็
อ่า
ประเทศจีนเอ้ยประเทศลาว
ประเทศรอบ อ่าประเทศลาวลาวแล้วก็ไปจีนแล้วก็เวียดนามนะครับอืมก็จะประมาณนี้
เวียดนาม ไป
โอเค
เรา เข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันดีกว่า
ครับ เรามากันครั้งแรกนะครับผิดถูกก็ขออภัยแต่เมื่อกี้ก็ได้ความรู้กับพี่เขาไป
ที่ให้ความรู้เยอะ
อืมได้ความรู้เยอะมากนะครับ
เหมือนไหม
อืมใช้ได้เลย
ต้นฝิ่น
นี่ผมไม่เคยเห็นจริงๆตัวผมเองผมไม่เคยเห็นฝิ่นของจริงนะครับ
แล้วตอนนี้ที่เขาบอกว่าฝิ่นราคาตอนนั้นที่เทียบเท่ากับทองแต่ว่าเป็นทองดำ
อ่า อ่า ก็คือ คิดดูดิฝิ่นไปไปเท่าราคาทองอ่ะคิดดู
อืม
อย่างกับบิตคอยหรืออะไรไปไปอย่างนั้นเลย
อันนี้เป็นวิดีโอปลูกฝิ่น
อ่า วิดีโอการทำฝิ่นนะ เดี๋ยวเราเก็บภาพให้ดูนะครับ ก็จะค่อยๆโตนะ
อืม
อืมแต่ต้นสวยนะ
อืม
เหมือนพวกเอ่อ ดอกเอ่อ ดาวเรือง แล้วก็คล้ายๆดอกทานตะวันนะครับผมคิดว่า
เนี่ยอันนี้อันนี้พอพอมันไม่นี่เขาก็เอาออกมา
เหมือนเลย อ่า
กรีด
อันนี้ก็เป็น
แล้วมันเป็นสีดำเลยนะ
เป็นการสาธิตการทำฝิ่นนะครับ
แล้วก็มาไอ้นี่เหรอ
อ่า
ที่เหมือนทองคำไหม
น่าจะใช่อันนี้คือวิธีทำแต่ไมค์อาจจะไม่ค่อยได้เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ติดไมค์มาเราคือเรารีบเรามาแบบไม่ได้ตั้งใจนะแต่เราผ่านมาพอดีเราก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้นะครับนะสำหรับใครที่ไม่เคยมา อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะ อืม
อันนี้อันนี้นี่เขากำลัง ถามลุงก่อนว่าที่เขาทำอะไร
อันนี้ก็สาธิตการ เสพฟิน นี่นะ ก็จะมีรูปปั้นมีอุปกรณ์ต่างๆนะเนาะ
อืม
อืม
ลุงเขาไอ้นี่อยู่
เมาฟินอยู่นะ ตรงนี้สวยเลย เหมือนต้นไม้มันสวยเนาะต้นฝิ่น
อ่า
อ่าต้นฝิ่นสวยนะ
เหมือนในรูปที่เป็น
ดูดิ อ่า
เป็นทุ่งเหมือนทุ่งฝิ่นอ่ะ
อ่าแต่สวยเนาะดูดิดูดูภาพวิวด้านหลังดูดู
อืม
อ่าถ้าปลูกปลูกกลางหุบเขานี่ก็คือแบบสวยมาก
อ่า ใช่ ปลูกกลางหุบเขาก็จะประมาณ
แต่ที่ไหนได้คือยาเสพติด แล้วคนคิดคนคิดคนแรกคิดได้ไงว่า <laughs> ไอ้ดอกไม้สวยๆแบบเนี้ยเอาไปเออเอาไปทำยาเสพติดได้เออ
เอาสามารถไปทำแบบนี้ได้
แต่ผมคิดว่าดั้งเดิมทีคงไม่ใช่ยาเสพติดหรอกคิดว่าอาจจะไปทำแบบอารมณ์แบบปลูกใบยาสูบ
อืมอ่าประมาณนี้
อะไรประมาณนี้ ครับผมก็คิดว่านะ แต่ใครจะไปหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะครับอันนี้ อืม ถ้าใครมาที่นี่สามเหลี่ยมทองคำหลังจากไปไหว้องค์พระเสร็จนั่งเรือ นั่งเรือท่องเที่ยวเสร็จหรือใครจะข้ามไปฝั่งคิงโรมันฝั่งแขวงบ่อแก้วเสร็จแล้วค่อยกลับมาที่นี่พิพิธภัณฑ์นี้นะไม่ควรพลาดนะครับ
ค่าเข้าคนละห้าสิบบาทค่ะ
การมา ใช่การมาที่นี่นะ ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง โอเคนะครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงห้องเอ่ออุปกรณ์เอ่อเสพฝิ่นนะครับนี่ก็จะมีบ้องต่างๆนะครับเป็นร้อยๆอันเลยเนาะ
มีหลายแบบหลายสไตล์เลย
อืม ใช่เป็นร้อยอันเลย
อืม
อืมก็จะมีรูปแบบต่างๆนะครับเนี่ย เหมือน เหมือนกระบองเหมือนปี่เหมือนอะไรสักอย่างนะครับอืม คนเราก็คิดได้นะนี่นะแล้วแต่แล้วแต่ระดับเลยนะครับแต่ผมว่ามีความ สวยงามนะ สวยงาม แตกต่างจากบ้องกัญชานะอันนี้เขาก็จะมีเอกลักษณ์เป็นเหมือนปืน เหมือนลำกล้องเหมือน sniper เหมือนอะไรสักอย่าง เนี่ยครับก็จะมีลำมีลำกล้องลำ รูไว้ใส่ฝิ่นแล้วก็จุดเพื่อดูดขึ้นมาเนาะ
ใช่เขามีวิดีโอให้
อืม อ่าแล้วตรงนี้ก็มีวิดีโอให้นะครับนี่ อ่า นี่ วิดีโอการใส่ฝิ่น โอเคเดี๋ยวเราไปห้องอื่นกันเนาะ โอเคครับ บ้องสวยมากนะ ก็มีชาวต่างชาติมาเที่ยวนะครับ นี่ นี่ทะลุไปอีกห้องหนึ่ง อ่ามีเครื่องบินด้วย นี่ก็เป็นบรรยากาศชั้นสองนะครับ